บายนี้ bye, พี่น้องมันนี่มาไหว้ชื่นไป็นจอบพังเตาก็ <c oughs> จอบพังน้ำท่วมเขาเลยสิขึบบ้นไป็นจอบพังเตาเตาจะเป็นเท่าไหร่ต <c oughs> ัดพื้นมไม่แล้วทีมงานอยู่เพราะเป็นง่วงบมดเลยประจกักษ์ จะเห็ดนข้าวหุงอยู่พีมมยนซีเมนเป็นเหลืงหัวแล้วูู้จะเป็นไรไก่ลุงเด้อ Trang nước cà đầy Trang đầy đốt không hoài bò Đường tàu còn เดินพรลาดนี่จะแท่งนีงเต็มไปด้วยน้ำพี่น้องน,นี่จะน้ำนี่แมงเคืออะคืออนี่เพิ่นน้ามะพร้าวเห็ดเพิ่นมะพร้าวหอ้เป็นเป็นขี้เท่าอลไรเิ่นกะสี่อ้าเอามามย้อมเสื้อดำพี่น้อง นี่แหละพี่น้องพี่วะย่มเสือดำเสือดำคามจะเขื่อยังอ๋อลืมซื้อเ,ออเครื่อมาเคปอ๋อเขื่อยเนึ่นสิม,มันซุ้มไฟเป็นกี่ท่าไปไปผสมใส่ใส่คามฝนน,นนแรงพาบดไดหนำล้ายตอนนี้ <c oughs> ตาห่อบุยเลยนี่ยไดเนาะนำถมเขาสมติวมตาอีกว่น้ำนน้อยลงแล้วนี่เลยเนื้อต่ขางเดียวมันุย่น อยู่เรียบร้อยแล้วเตาเตาก็ทิมงานนะเตาเตาม่ใหญ่เตากะทิมงานนี่ยันบัสซีตเลยอยู่บนโครงหนามลายปานนี้ปลาเต็มปลอโลเลยหมดได้แล้วเบีนย้พี่น้องนำถ่วเตา เบิดเลยเห็นยังไรแนวตอนนี้เต็มบารอเลยขุดลงลึกนี่ยเท่าแต่แบบนี้เนาะพี่น้ะงามพนนำบัวเอาเอวไ,อไ,อไกำลังคิดมา เอาทอซีมเมนต์มาเห็ดคือสิดีกว่านี่เนาะต้องหางบะ,ก,ะ,ะก่อนพี่เนาะเราให้เต้าแห้งก่อนเดี๋ยวเานใหม่เอาทอซีมเมนต์มาเห็ดเลยเพราะว่าเขาไปเบิง่งเขาไปเบิง่งในยูทูบเห็นบรรดาซีทอซีมเมนต์เห็ดโอ้ยเบิง่งก็ดีหัวพ่นตกอย่านไร้เลยเนาะเห็ดง่ายๆได้เท่าเ,เรา คนเห็ดก็ได้ถือร่าประมาณสามสอบสี่สอบนี่ก็โอเคเ้าก็ต้องเห็ดเอาสีจากสามสี่หน่วยเนาะเอาทอซีเมนต์เห็ดคือสีดีนี่มาได้แล้วต้องรอถ่ายให้นำลรอถ่ายให้นำบกสกึงลงได้ <c oughs> นี่แต่ละ Tìm bờ lơi thằng này Bọn chú tìm Một tốc tít to cân lái nó Phương lông bờ Tào lông bờ đại เม่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่เรามาดีพ่อใหญ่เออโอ้ยเราปลูกไม้านปีเลยตีเออนี่พ่นาพ่อน้ปลูกพีคาวพ่นนี่ยืนแต่สาวช้านียังตายเพิ่เลยมากลเพิ่มกลเพิ่มดีำเพกินวะโตเา ยังทุกครังตกเยอยู่ฮึติดเลยเนาะห่างกันนั่นม่คุ้นชื่อเปล่าชม้นต้องงไปเรี่องนะไก็คือเห็นต้องก่ายหัวอืมก่ายตังค์ไว้แล้วทัวดีดีกันั่นอยู่เนานั่นอยู่เนา เนก็หากุพอดกินเอออืมยีกิน่เอนนี้กัเนาะอืเจ็จุเลอนนะฉลอนลอบมันตายดรอมบลลงขาว่านขาบหีวงเนาะมีต้นมะกใช่อต้นตายหเออไหนี่ตอฮักมันฮักเนาะ ยังไล่ต้นยังปกะนี่เนาะเป็าปลูกยังบทันตายปลูก๊กุกมปคนอะไรกันนะเนาะูดูดามาหดพวนนเนาะอืมคนตกผัวมึงยังหบใหญ่ลคนมาพนไปเรื่อเนาะปลูกริกอนี้เป็นทางแก้พื้น หรือว่าทางงิบาทเมียนพี่เนาะสังเกียรติทางนี่แต่น้ำอันนี้ชอมไบ้ชอมไบมันใหญ่เห็ดทารานเึงเต้าเลยป๊าบลงไปเทียง สมดจุตาท่านยังไม่ทันแต้เมืออ่อเลยเอาเอา่ะอภาบกกมีนท่านเลยปั่นกันมาดังเลยนี่คือขออุกมองพี่น้องเขาเห็นหรือเปล่าอย่างเบิกเขื่อนนี่คุกตั้มเขาพี่น้อง มีบอนเหยียบเหยียบหางตั้มเขาำํำตั้มเขาเม้าตั้มเขาแต่ก่อนก็สะเป็นแบบนี้แหละตําเลยครอันน่ะต้แล้วก็เอากระดงพัดเรื่องหยียบมันก็จะปัดนี้เนาะตําแบบม่มีเขาให้้องเลยหยีบแบบน,นี้เป็นบอนเหยียบเหยียบลงงับงยแบบนี้แหละ เป็นปะยัยละเห็ดหางสุเพดตอละเจาะบบเห็นละเจาะวราละเจาะแบบไรนเราดังไฟใช่ซะก่อนเป็นกระสิเจาะแบบนี้อาซิวเจาะอันนี้เป็นไม้ ซีเมนไม่เปื่อยเนาะกระไรก็ไปสากไอ้ตปะปพริกอลไรพี่น้องเส่มันทางใหญ่เนาะใส่ไม้ใส่ไม้ม่น,นี่เพื่อให้มันน,กนักเนาะตามเขาได้ไว้ขบก,กันยังมีน้าเต่าก็มีน้า <laughs> โอ้ยมีแต่น้าถ่วมเนาะพี่น้อง <laughs> ยังก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ขอขอบคุณในลายเ้อร์พี่นอ้องภาพดีจดีมีแห้งให้แล้วพี่นอ้องสบายดี